วันนี้เด็กหยุดนะครับไปงานขาวดำ ผมต้องมาให้ข้าวไก่เองนะครับวันนี้ อันนี้เป็น CP เบอร์3นะครับ แล้วข้าวเปลือก ต้องให้ไก่ข้างบนก่อนนะครับ ตัวนี้ถ่ายแซมแล้วนะครับ ไว้เป็นพ่อรุ่นต่อไป ตัวนี้ไซส์เล็กนะครับน่าจะ21 22นะครับ พ่อเป็นเชียงตุง แม่เป็นแดงลูกแดงสเปโร่นะครับ ตัวนี้เป็นเชียงตุงบวก มหานครนะครับ จะเดินทางวันนี้แล้วนะครับ รอลูกค้าโอนนะครับ แข้งหน้าไม่ให้เข้าใกล้เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลูกเชียงตุงเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจับอาบน้ำแล้วขนพร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกแดงสเปโร่ ตัวนี้2สีนะครับเช็คมา1ครั้งแล้วนะครับแข้งหน้าเยอะตัวนี้ ลอยเหนือนะครับ ตัวนี้ลูกเชียงตุงเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่รู้แม่นะครับมันยังหนุ่มอยู่ น่าจะ22 23นะครับตัวนี้ ลอยเหนือ ตัวนี้ใหญ่นะครับ เชียงตุงบวกมหานคร ตัวนี้ลูกทองเอกนะครับ แต่ลูกค้ามัดจำไว้แล้วนะครับ รอส่ง แม่เป็นวิบวับนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไก่กำลังขึ้นนะครับ น่าจะลูกเชียงตุงเหมือนกันนะครับช่วงนี้ แต่ยังไม่รู้แม่นะครับ ตัวนี้บิ๊กไซส์นะครับมหานคร ตัวนี้เสือดำทองสุกนะครับ เหลือขนคอกับขนหางนะครับ ตัวนี้มหานครบอก น้องเฉียวฟงเหนือนะครับ เช็ค2ครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้เชียงตุงบวกมหานครนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับวันนี้แดดออกแล้วน่าจะได้อาบน้ำแล้ว ตัวนี้ยังไม่รู้พ่อนะครับน่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้จับอาบน้ำถ่ายดีๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมดูดีก่อนว่าลูกตัวไหน ตัวนี้ก็ น้องเฉียวฟงเหนือบอกมหานครนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์เล็กนะครับ น่าจะ21เชียงตุงแต่ยังไม่รู้แม่นะครับ ตัวนี้ลูกทองเอกนะครับ ไซส์เล็กเหมือนกัน ตัวนี้ก็ เชียงตุงบวกมหานครนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์เล็กนะครับน่าจะ22 23ทองเอกบวกหมู่เทวดานะครับตัวนี้ วันนั้นคู่มันไปแล้วนะครับแต่ว่าคู่มันใหญ่สวยกว่านี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ย เชียงตุงนะครับแต่ยังไม่รู้แม่ไม่ได้จับดูนะครับ ตัวนี้มหานครบวกสา5พลังนะครับ น้องผมผสมมา อยู่ที่เชียงใหม่ตัวหนึ่งตัวนั้นเลี้ยงตีแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย ตัวนี้พ่อไก่เอามาใหม่นะครับ23ไก่เหนือนะครับแข้งหน้าเยอะ เป็นลำวงนะครับ4ไฟ ได้ของเพื่อนมาอีกทีนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ พวกมหานครเสือดำนะครับเอาความเร็วมันขึ้น ได้ไข่หลายใบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมใส่ไว้3แม่ เริ่มปี้เป็นแล้วครับ แข้งหน้าหวานโผงนะครับตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้จับอาบน้ำอีกทีนะครับเนี่ย น่าจะพร้อมแล้วดูอะ ตัวนี้ก็เช็คมา2ครั้งแล้วนะครับ เป็นไก่เดินเข้าบ้าตี แข้งหน้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่หนัก เสือดำบวก แต่มันชอบ ใช้ปากนะครับตัวนี้ ตีมาเมื่อไหร่เจ็บปากตลอดเลย ตัวนี้ก็ เชียงตุงบวกมหานครนะครับออกเตี้ยๆเหมือนพ่อมัน เนี่ยครับลูกอีสานตัวนั้นได้ไข่6ฟองแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมใส่เชียงตุง2แม่นะครับเป็นเสือดำ ใส่ตัวสาเมื่อกี้นะครับ พวกนี้ใส่เชียงตุงหมดเลยนะครับ ตัวแรกนี่เป็น ลูกแดงสเปโร่นะครับ ตัวนี้ลูกทองเอก ตัวนี้เป็นแพรวพราวของเสียแซมนะครับเนี่ย ไซส์มันเล็กนะครับ ในไข่ ผมก็เก็บใส่ตู้นะครับเนี่ย รอ7วัน ตัวนี้เป็นลูกเสือดำนะครับ แข้งหน้าหนัก แต่ตอนนี้ใส่ เชียงตุงเหมือนกันนะครับ ได้ไข่5-6ฟองแล้วใส่ตู้แล้วนะครับ พวกนี้กำลังขึ้นนะครับอันนี้เชียงตุงนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ตัวนี้ทองเอก ผสมพม่า100นะครับ อายุดีแล้วเนี่ย สวยเลยนะครับ เมื่อก่อนมีคนถามแต่ไม่เอานะครับ แม่นี้เป็นมหานครนะครับ ตอนนี้รอ ผสมนะครับตอนมันถ่ายขน น่าจะพร้อมแล้วผมว่า ประมาณ22 23นะครับตัวนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะครับให้ข้างในก่อน ให้ในกรงก่อนนะครับ ตัวนี้พม่าจ๋าเลยนะครับ พอมัน6ไฟเพื่อนให้มานะครับเป็นเหยื่อเขียวเล็กๆตัวเล็ก พวกนี้กำลังขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ลูกทองเอกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ลูกทองเอก ตัวนี้หม่นนะครับแม่หม่น แม่เป็นพม่า100นะครับ แต่พ่อเป็นทองเอก แข้งหน้าน่าจะเยอะครับ นี่ครับที่ว่า ไอตัวทองเอกนะครับเนี่ย สวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับวันหลังมาอัปเดตให้ใหม่